สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันอังคารนะครับวันที่ 12 สิงหาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลเตะกันเยอะเลยนะครับผมหลักๆก็จะมีฟุตบอล คาราบาวครับนะครับเป็นรอบแรกแล้วก็จะมี ในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับ ก็จะเป็น รอบคัดเลือกรอบที่ 3 นะครับผม อ่ะวันนี้ผมจัดมาให้รายการละ1คู่ละกันนะครับไปดูคู่แรกก่อนเลยผมไปดูที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นเกมระหว่างเบนฟิก้า เจอกับนีสนะครับผม เกมนี้จะเป็นเกม leg 2นะครับซึ่งเกม leg แรกเนี่ยเป็นทางฝั่งของเบนฟิก้าที่ บุกไปชนะมา 2-0 ก็ต้องบอกว่าวันนี้ได้เปรียบนะครับในเรื่องของ สกอร์ที่นำอยู่แล้วก็เรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับคือจริงๆนีสเนี่ยก็เป็นทีมที่อยู่ใน5ลีกดังนะแต่ว่าประสบการณ์ในถ้วยใบเนี้ย ค่อนข้างน้อยนะครับไม่ได้เล่นรายการนี้มาประมาณ7ปีนะครับก็ต้องบอกว่า ก็ดูเป็นเหมือนทีมน้องใหม่อะไรประมาณนั้นนะคือต่างจากเบนฟิก้าตรงที่ว่าเบนฟิก้าเนี่ย โอเคอาจจะอยู่นอก5ลีกดังของยุโรป แต่ว่าประสบการณ์ในรายการนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะโชกโชนนะครับมาได้ทุกปีแล้วก็ ผลงานดีด้วยนะครับในช่วงนี้คือต่อยอดมาจาก สโมสรโลกนะครับก็คือผลงานดีมากๆอุ่นเครื่องก็ทำได้ดีแล้วก็เตะเกมทางการไปแล้ว2เกมก็คือชนะหมดเลยนะทั้งการเตะซุปเปอร์คัพในประเทศ ชนะลิสบอนมา 1-0 แล้วก็เนี่ยแหละนัดล่าสุดที่เจอกับนิสนัดแรกก็บุกไปชนะมา 2-0 นะครับผมว่าเกมนี้ก็ต้องบอกว่า เบนฟิก้ายังคงเหนือกว่านะครับถึงแม้สกอร์จะนำอยู่แต่ว่าเรื่องของประสบการณ์ เรื่องของความได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านแล้วก็เรื่องของความกดดันที่จะบอกว่าวันนี้น้อยมากสกอร์นำอยู่2ลูกเล่นสบายกว่าจะเป็นทางฝั่งของนิสมากกว่าที่เป็นฝ่ายกดดันนะเพราะว่าเกมนี้ต้องบอกว่า ผมให้ภาษีทางฝั่งเจ้าบ้านอีกหนึ่งเกมคิดว่าเบนฟิก้ามีโอกาสที่จะย้ำแค้นได้หนึ่งเกมนะสกอร์อาจจะเหมือนเกมแรกก็ได้นะครับอาจจะเป็น 2-0 อีกสักหนึ่งเกมนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูกันที่ฟุตบอลคาราบาวครับนะครับเป็นเกมระหว่างนอร์ทแฮมป์ตันกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับคือ จริงๆเตะกันหลายคู่มากแต่ผมเลือกคู่นี้มาเพราะว่าเป็นทีมดังลงเตะนะครับ นอร์ทแฮมป์ตันเป็นทีมจากลีกวันนะครับก็ออกสตาร์ทปีนี้มาก็ไม่ค่อยจะสะดุดเท่าไหร่เลยนะครับ แพ้วีแกนในเกมแรกแล้วก็นัด2เสมอกับแบรดฟอร์ดมานะครับเท่ากับว่าตอนนี้ยังไม่ชนะใครจริงๆต่อยอดมาจากนี่เลยนะ ช่วงอุ่นเครื่องครับก็คือผลงานไม่ดีมาตั้งแต่อุ่นเครื่องแล้วอ่ะต้องบอกว่าปัญหาค่อนข้างเยอะนะทั้งเรื่องของเกมรับเกมรุกยังไม่เข้าที่เข้าทางแล้วก็ ยังจูนเครื่องกันไม่ติดนะครับ ตรงกันข้ามกับเซาแธมป์ตันครับคือจริงๆเซาแธมป์ตันก็เป็นทีมที่ตกชั้นมาจากพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะบอกว่าชุดนี้ก็ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผู้เล่นหลายๆคนก็ย้ายจากทีมไปนะครับแต่ว่าเรื่องของดีกรียังเหนือกว่านะเรื่องของประสบการณ์เรื่องของชื่อชั้นยังเหนือกว่าเพราะว่า เจ้าบ้านเป็นทีมจากลีกวันส่วนเซาแธมป์ตันเนี่ยเป็นทีมระดับพรีเมียร์ลีกแต่เพิ่งตกชั้นมาอยู่ในแชมเปี้ยนชิพนะครับ ผลงานเกมแรกครับ ที่ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ก็คือการชนะเร็กซ์แฮมไป 2-1 ก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นได้ดี มีความมั่นใจมากขึ้นผมเชื่อว่าเกมนี้ก็ต้องบอกว่าต่อให้จะเป็นฝ่ายไปเยือนแต่อย่างที่บอกคือดีกรีมาตรฐานฟุตบอลอะไรต่างๆเหนือกว่าหมดผมยังเชื่อว่าเกมนี้ทางฝั่งของเซาแธมป์ตันก็น่าจะบุกไปเอาชนะได้นะครับสกอร์ก็ อาจจะสวยๆด้วยนะผมให้ 2-0 เลยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม อ่ะสรุป2คู่วันนี้นะครับที่ หยิบมาวิเคราะห์วิจารณ์กันก็ผมมองว่าวันนี้2ทีมที่น่าจะมาตามนัดเลยก็คือเบนฟิก้าแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือเซาแธมป์ตันนะครับผม อ่ะนี่เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ